สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่3ถึง9มกราคมนะครับผม ปี 2022 นะฮะโอเค มาครับผมชาวราศีพฤษภนะฮะ โอเคเราไปดูนะฮะ reading นี้เป็นการเจาะลึกระหว่างตัวคุณสถานการณ์และ partner นะครับผมว่ามีความเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างไม่ว่าจะสถานการณ์ของตัวคุณ มีผลกระทบต่อ partner สถานการณ์ของ partner ที่มีผลกระทบต่อตัวคุณหรือสถานการณ์ที่คุณกับ partner มีผลอยู่ในการตัดสินใจที่มีผลกระทบร่วมกันนะครับผม โอเคชาวราศีพฤษภนะฮะคุณได้ Two of Swords นะฮะ Two of Swords ในสถานการณ์ตอนนี้คุณเจอ ข้อแตกต่างระหว่างตัวคุณกับ partner ค่อนข้างมากผมรู้สึกว่าบางส่วนของพวกคุณเนี่ย อาจจะต้องเลือกทางเดินที่ไม่เหมือนกันนะครับผมเลือกทางเดินที่อาจจะ คือบางส่วนของคุณอาจจะมีการแยกทางอันนี้เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เพราะว่าโดยสถานการณ์แตกต่างกันความต้องการแตกต่างกันนะฮะหรือว่าสถานที่ที่มันแตกต่างกันจนไม่สามารถที่จะดำเนินความสัมพันธ์ไปได้นะครับผม Two of Swords นะฮะมันคราวนี้ถามว่าคุณไม่มีทางเลือกเลยเหรอต้องทิ้งความสัมพันธ์นี้ไปเลยไหม Two of Swords จริงๆไม่นะครับคุณเลือกที่จะเดิน ก้าวไปเพื่อ พบโอกาสใหม่ก็ได้หรือคุณที่เลือกที่จะอยู่สู้เพื่อ สถานการณ์ของคุณหรือความสัมพันธ์ของคุณก็ย่อมได้นะครับผม Two of Swords เป็นพลังงานในลักษณะนั้นคุณได้ Eight of Swords Two of Swords Eight of Swords ผมรู้สึกว่าพลังงานของสถานการณ์นี้มันเป็นการผลักดันบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวเลือกของคุณให้เหลือแค่1 choice หรือให้เหลือแค่สิ่งเดียวนะครับผมเป็นการตัดบางสิ่งบางอย่างออกตัด criteria บางอย่างออกตัดเรื่องของ ตัวเลือกบางตัวเลือกทิ้งไปนะครับผม หรือว่าเป็นลักษณะที่ตัวสถานการณ์เนี่ยมีอะไรที่จำเป็นจะต้องทำให้เกิดสิ่งใหม่ถ้าเกิดไม่สามารถเกิดสิ่งใหม่ได้ผมคิดว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับอาจจะนะไม่ได้ไปต่อ โอเค ในเรื่องของ โอเค Ten of Cups นะฮะผมรู้สึกว่า สิ่งใหม่ที่จะเข้ามาฟังดีๆนะฮะสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาความสัมพันธ์ใหม่ที่จะเข้ามาจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณอย่างมากเพราะคุณได้Ten of Cups นะฮะถ้าคุณประคับประคองดีๆ Ten of Cups เนี่ยคือพลังงานที่เป็นคู่แท้ของคุณพลังงานที่แบบจะอยู่ด้วยกันในระยะยาวนะครับผมหมอคะแล้วมันจะไม่ทะเลาะกันเลยเหรอคะไม่นะ ทะเลาะกันนะครับผมคือคู่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย มันจะต้องทะเลาะกันมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่กระตุ้นกันนะครับผม ถ้าเกิดคุณเจอคู่ที่ไม่อะไรเลยเนี่ยผมรู้สึกว่า แสดงว่าคนคนนั้นอาจ จะนะ <laughs> อาจจะไม่ได้ ใส่ใจในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่เพราะยังไงก็ได้อะไรก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นพลังงานในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยผมคิดว่าตัวคุณจำเป็นที่ต้องเลือกและผมแนะนำให้เลือกสิ่งที่ฟังดีๆเลือกสิ่งที่คุณคิด ว่าคุณสามารถทำได้แต่ยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน คุณคิดว่าคุณสามารถทำได้แต่ยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะครับผมโอเคไหมมันเป็นสิ่งใหม่เป็นสิ่งที่คุณยังไม่มีประสบการณ์อันนี้คือสิ่งที่คุณควรเลือกนะครับในเรื่องของการงานนะบางส่วนของพวกคุณอาจจะเปลี่ยนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้ฮะในเรื่องของบางส่วนทำงานเป็นอะไรดีรับราชการแล้วกันเสร็จแล้วก็ พลิกตัวเองออกมาเป็น ทำธุรกิจของตัวเองแล้วก็เจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดดนะครับก็มีนะฮะ โอเคต่อนะครับผม Eight of Wands นี่คือพลังงานสิ่งที่เขาคิดไว้ผมรู้สึกว่า partner นะครับฟังดีๆนะ partner สถานการณ์ต้องการให้คุณกลับมาต้องการให้คุณ พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยผมรู้สึกว่าบางส่วนของพวกคุณอาจจะมีการขอโทษยกโทษให้หรือว่าขอความเห็นใจหรือขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดนะครับผมโอเคนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะสิ่งที่เขา พยายามตัดสินใจอยู่แต่ว่าไม่ได้แสดงออกนะครับผม Five of Wands โอเค Eight of Wands Five of Wands ผมรู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งภายในจิตใจของ สถานการณ์นี้แล้วก็หรืออาจจะเป็นความขัดแย้งภายในจิตใจของตัวคุณนะฮะหรือ partner ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องลองดู Five of Wands เนี่ยเป็นพลังงานที่แบบ ยังไงก็จะต้องมีการปะทะเกิดขึ้นนะฮะปะทะมากปะทะน้อยแต่จะมีการปะทะเกิดขึ้นนะครับผมปะทะไปปะทะมานี่นิ้วนะฮะนิ้วโดนบาดนะครับผมเราจะอ้อนนะฮะเราจะอ้อน Subscriber เราจะอ้อนผู้ติดตามจนกว่าแผลเราจะหายนะครับผมเกือบหายแล้วแหละเพราะว่า ได้สับไพ่กรีดไพ่อย่างที่เคยทำนะฮะดีใจมากๆนะครับผม โอเค Six of Swords นะฮะไม่มีความจำเป็นใดๆที่คุณจะยังอยู่ในความสัมพันธ์เดิมของคุณเลยนะฮะไม่มี nothing at all นะครับผมโอเคเอ๊ะทำไมความสัมพันธ์มันแย่ขนาดนั้นล่ะ โอเค อ่ะต่อนะครับผมคืออย่างที่บอกว่าถามว่าจุดนี้จะแย่อย่างเดียวไหมผมตอบเลยว่าไม่นะครับในเชิงของโหราศาสตร์เนี่ยตัว ดาวยูเรนัสเนี่ยสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่เป็น infrastructure เขาเรียกอะไรสิ่งที่เป็นพื้นฐานสาธารณูปโภคหรืออะไรพวกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงรวมทั้งตัวบุคคลที่ลัคนาหรือดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยสถิตอยู่ใน ราศีพฤษภนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยณจุดนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องทำความเข้าใจว่าอ๋ออันนี้คือกระบวนการหนึ่งเนี่ยเป็น process หนึ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรเอาชนะสถานการณ์ตรงนั้นให้ได้นะครับผมคุณได้ Eight of Wands Five of Wands แล้วก็ Six of Swords โอเค คุณได้นะฮะนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะครับผมปิดท้ายนะฮะคุณควรทำอย่างไรอ๋อผมรู้สึกว่าตอนนี้คุณยังไม่ควรตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งฮะด้วยพลังงานของ Eight of Swords นิ่งเงียบปิดปากให้สนิทแล้วก็ ก้มหน้าก้มตาทำอะไรของคุณไปก็ได้นะครับด้วยพลังงานของ Eight of Swords นี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่จะไฟหรือว่าอะไรนะฮะคุณจะเสียเปรียบนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับผมคุณได้ โอเคคุณได้ Five of Pentacles ผมรู้สึกว่า ในสถานการณ์นี้ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าต้องแก้ไขปัญหาโดดเดี่ยวคนเดียวหรืออะไรแบบนี้นะครับผมก็สามารถเข้าใจได้นะฮะ พลังงานของ Five of Pentacles เป็นลักษณะที่ ถ้าเกิดในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะจะมี partner หรือสถานการณ์เนี่ยทำให้คุณ partner เขาจะบอกกับคุณว่าคุณไม่ดีพอหรือ สถานการณ์เนี่ยตัวคุณเองอาจจะคิดว่าตัวคุณไม่ดีพอหรือ ผมรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย พยายามที่จะยื่นมือออกไปหาโอกาสแต่ว่าไม่สามารถทำได้เพราะว่าหมดนะฮะหมด <laughs> ทรัพยากรหมด Five of Pentacles Four of Cups และ The World โอเค Five of Pentacles นะครับณจุดนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า ขาดแคลนทุกๆอย่างขาดแคลนนู่นนี่นั่นนะฮะ จนกระทั่งมี Four of Cups ผมรู้สึกว่าจะมีคนยื่นโอกาสจะมีคนที่ยื่น โอกาสหยิบยื่นโอกาสมาให้นะครับผมFive of Cups แต่ but นะครับผมแต่ ผมรู้สึกว่า คุณเองกลับไม่มองว่ามันคือโอกาสทำไมไม่รู้ แต่คุณไม่มองว่ามันว่าคือโอกาสคุณรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่สำหรับตัวคุณนะครับทั้งที่มันอย่างจะใช่นะ <laughs> อย่างจะใช่เลยนะครับผม Four of Cups Ten The World โอเค The World เป็นลักษณะที่ จริงๆแล้วโอกาสที่มีเข้ามาเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์อ๋อผมเข้าใจแล้วคือในสถานการณ์นี้เนี่ยตัวคุณเองพยายามที่จะ เอาชนะหรือแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยตัวเองนะครับปรากฏว่ามันอาจจะไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย งานไหนหรือโอกาสไหนเนี่ยต้องทำแบบทุ่มเทคุณต้องทำนะฮะในส่วนของความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันเมื่อคุณได้ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นไปตามที่คุณต้องการแล้ว ก็ต้องหมั่น รักษานะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นส่วนเรื่องของการงานค่อนข้างชัดเจนว่าตัวคุณเนี่ยจะได้รับการตัดสินใจใน วินาทีสุดท้ายนะครับโอเคไหม <laughs> สำหรับใครที่ใจร้อนนะคุณกำลังจะสร้างปัญหาเพราะสมมุติว่าถ้าเกิดคุณผ่านหรือคุณสามารถรับพลังงานตรงนี้ไปได้ คุณก็จะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับผมในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการงานการเงินนะเพราะว่า ตัวนี้ The World เนี่ยเป็นพลังงานที่ คุณจะประสบความสำเร็จแน่ๆถ้าคุณ เตรียมตัวมาค่อนข้างพร้อมนะครับ Five of Pentacles เป็นพลังงานที่ เกี่ยวข้องกับ ทรัพยากรที่แบบไม่มีหมดนะฮะเป็นในลักษณะนั้นโอเคและนั่นคือพลังงานที่ผมอ่านได้นะครับผมราศีพฤษภนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม reading นี่ผมพยายามจะให้กระชับมากที่สุดนะครับผมส่วนใครที่ต้องการปรึกษาส่วนตัวต่อจาก reading ที่คุณควรจะตัดสินใจหรือเดินหน้าต่อยังไงนะฮะ add LINE หมอปองนะครับผม MORPONG999 นะครับผม โอเควันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมโชคดีเทวารักษ์